โอเคครับ เจอกันอีกแล้วนะ ก็ฮัลโหลสวัสดีครับผมผมจุงคุง ซี เอช นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนนะ วันนี้เราอยู่ใน map ของ พี่ Dakie gamer นั่นเองนะครับ ซึ่งโหลดมา map ของพี่ดากี้นะ ก็ ดูของพี่ดากี้สิ จะเป็นอะไรที่ดีมาก ซึ่งผมจะเออขอเล่นละกัน ค่อนข้างที่น่าจะเป็น Let's Play ของพี่ดักกี้นะและนี่พี่พี่ดักกี้เขาบอกหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของพี่เขาเอง กระจกนะ รถรางอะไรต่างๆก็ ดินสำหรับพวกดิน ก็ออกไปข้างนอก ก็ สังเกตว่าพี่เขาจะอยู่แถวหมู่บ้าน เอ็น บี ซี นะนี่คืออะไรครับ นั่งรถสิครับ ไป <coughs> ซึ่งผมก็ไม่เคยดูนะ อาจจะเป็นฟาร์ม อันนี้อาจจะเป็นฟาร์มของพี่ดักกี้โดยอัตโนมัติก็ได้นะฮะ ฟาร์มอัตโนมัติของพี่ดักกี้ อ่ะ โอเค map พี่ดักกี้สวยครับ ฟาร์มอัตโนมัตินะฮะ ถ้าใครอยากดาวน์โหลดก็โหลดไปเลยนะ นี่คืออะไรครับ ขอลงไปหน่อย อ๋อ ที่เก็บฟาร์มอัตโนมัตินั่นเองนะครับ <coughs> น่าจะเป็นพวกพืชผลผลิตภัณฑ์ต่างๆ ของพี่พี่เขามี โอเค อันนี้น่าจะเป็นเอ่อที่โล่งโจ้งสำหรับที่ปลูกต้นไม้นะหลังหลังจากที่ผมเคยได้ดู อันนี้ก็น่าจะเป็นฟาร์มเล็กๆของพี่เขานะ ฟาร์มวัว ฟาร์มวัว ก็จะมีขนแกะ และนี่คืออะไรครับ นี่คืออะไรครับ อาจจะแหลกนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ คืออะไรครับอันนี้ ดูหน่อยสิ ฟาร์มไก่หรือเปล่า ฟาร์มไก่หรือฟาร์มไก่มันมีอีกตอนหนึ่งนี่นะนี่มันฟาร์มอะไรครับ ดูหน่อยสิ ฟาร์มอะไร กันแน่ อันนี้ฟาร์มอะไรครับถ้าใครรู้คอมเมนต์นะผมไม่รู้คือฟาร์มอะไร ฟาร์มบัว หรือเปล่านะ และก็ ข้างๆครับ อือหือนุ่มนวล อันนี้คือที่ทิ้งขยะของพี่ Dakie นะ และนี่เลย ฟาร์มไก่อัตโนมัติ อัตโนมัตินะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นที่หลับที่นอน ขอนอนหน่อยละกัน กี่ทีแล้วเนี่ย สามนาที โหลดแบบนี้มาโหลด โหลดแบบนี้ได้ที่ channel ของพี่เขานะ แบบ ลงแบบเฟี้ยวหน่อย แล้วก็ข้างล่างนี่นะ จะเป็นเอ่อที่เก็บไข่นั่นเองนะ อัตโนมัติคืออัตโนมัตินะ ไข่ ไข่ของพี่เขาบอกว่าก็จะหล่นมาตามนี้นะ ไหนดูกล่องซิ อันนี้คือให้เราสานต่อนะ คือ ให้เรามาเล่นต่อจากพี่เขานั่นเอง ผมเห็นไข่สักใบมันอยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกัน ปิดประตูให้เขาด้วย และอันนี้ เออผมไม่แน่ใจว่าแมปของพี่ Dakie เขาจะกว้างใหญ่ ไปถึงสุดตรงนู้นหรือเปล่า นะฮะ นี่ครับ คืออะไรครับ ผมก็ไม่เคยดูคลิปพี่เขาเท่าไหร่นะ <coughs> ทางเข้าอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ นี่ ตัวอะไรครับ ดูหน่อย อ๋อ ผมรู้แล้ว ฟาร์ม ไอเนี่ย monster อัตโนมัตินะ เอ่อ <coughs> ฟาร์ม monster อัตโนมัตินั่นเอง ขอสำรวจภายในหน่อยสิ โอ้ โอ้ ไม่เบาครับ สำหรับพี่ Dakie เรา อืม สวย ผมให้อันดับหนึ่งสำหรับพี่นะ โอ้ ลงเหอะ สูงเกินไป สูงเกินไป เอ้ย เกือบ เกือบอยู่ได้แล้วนะ โอเค ไปต่อที่อื่น <coughs> ก็ขออภัยนะที่ผมอาจจะทัวร์แบบไม่ได้หมด นี่คืออะไรครับ กระทงหรือเปล่าที่พี่เขาบอกในคลิป ลอยกระทงนะ ตั้งแต่ตอนนู้นเลย จะไม่พูด พูดอะไรทุย ที่ Dakie เขาบอกว่าอันนี้เป็นท่าเรือนะ พี่บอกว่าไม่รู้ไปทำอะไรเหมือนกันนะ เพราะภาค ศูนย์จุดสิบจุดห้า ยังไม่มีเรือนะ ให้เรามาสานต่อแน่นอน แมปของพี่ดาร์กี้ ช่างสุดยอดอะไรขนาดนี้ อ๋อพี่เขาก็ทำทางเดินได้หรูหรูมาก ทางนู้นเหมือนจะมีอะไรบางอย่างรอเราอยู่ หรือว่าไม่มีไปดูหน่อยเซ ขออภัยนะแหลกช่วงนี้นะ แอปไม่ค่อยพัฒนา อ๋อนึกว่าอะไรเหตุโถเว้ย พี่ดักกี้เขายังไม่ได้มาทางนี้ กี่นาทีละหกนาทีแล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็คงจะได้ลาโลกนี้และอันนี้คืออะไรครับ อันนี้คืออะไรครับ ทางวนจัง โอ้ยนี่มันอะไร มึนหัวไปหมดแล้ว อะไรห้อง monster เหรอ อ่า โอ้ยผมไม่ดูแล้วห้องอะไร มันลึกมากจนตาลาย ขึ้นดีกว่าครับ เออเออ ที่อื่นต่อ นี่อ๋ออาจจะเป็นถ้ำก็ได้นะ สะพานดิ วิ่ง มีขวานด้วย ผมชอบขวานเหมือนกัน ผมอาจจะทัวร์แมปของพี่ดากี้ไม่หมดนะ ต้องขออภัย อาจจะทัวร์แมปของพี่เขาไม่ได้หมดนะนะ นี่ครับไฮไลท์ อ๋อ ไฮไลท์ของเรา สตองโฮนั่นเองครับ ขออนุญาตเอาทอสของพี่ดักกี้มาปัก กินผักเยอะๆ ไฮไลท์ของเราสตองโฮ เออขึ้นยังไงเนี่ย ขออนุญาตทุบ ใส่ปักเหมือนเดิม โอเคขึ้นไป แมวของพี่ดากี้น่าจะมีเท่านี้นะ นะ หรือว่ามีอันมีอันไกลแสนโพ้นอีก เก่าทางเก่า ผมว่าจะใช้อันนี้แหละเป็น แมปประจนภัยของผมที่จะเล่นนะ พี่ดักกี้ Automatic Farm คือฟาร์มอัตโนมัติ โอเค น่าจะจบแล้วมั้ง กว่าจะลากเข้าฟอนนี่นานแสนนาน เดี๋ยวผมจะเอามาพัฒนามั่งดีกว่า โอเคครับสำหรับคลิปของ map ของพี่ Dakie Gamer ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ มีข้อมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์ทาง description ด้านล่างนะฮะ หรือว่าอยากได้ map ของพี่ Dakie ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ นะ แล้วก็ลากลงมาในโฟลเดอร์เอง เอ้ย เออ อันนี้อาจจะเป็นเหมืองพี่เขานะฮะ